ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อนนะฮะ ก็มาดักถ่ายขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม นะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์ตังนะฮะ ก็เมื่อวานนี้นะฮะ พี่ปุ้ยรถไฟ เอฟ ซี ก็เพิ่งทำขบวน แปดสิบสาม กับชุมพรไปนะทุกคน ก็มาตรงกับวันที่หลายๆโรงเรียนมีปัจฉิมนะฮะ ก็พี่นัทก็จะมาดัก ที่สถานีบางซ่อนเป็นประจำนะฮะ เวลาพี่ปุยรถไฟ เอฟ ซี ทำขบวน แปดสิบสาม ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่สวยนะทุกคน
กรุณาถอยห่างจากขอบชานชาลา
โค้งเข้ามาแล้วนะฮะ
รถไฟขบวนต่อไปจะไม่จอดที่สถานีนี้ Please stand clear the platform edge.
ขบวน แปดสิบสาม นะฮะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้รถจาก QSY หมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะ ห้าสองสามสี่ครับทำขบวนรถด่วนแปดสิบสามนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ รถคนพิการสีแดงจอมเลยนะทุกคน ปิดท้ายที่รถนอนชั้นหนึ่งนะฮะ ขอให้ผู้โดยสารเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ